จากติดหนี้บัตรเครดิต สู่เทรดเดอร์ที่มีทุน 800,000 ดอลลาร์ นัน เทรดเดอร์มุสลิมสาว เริ่มต้นจากการดู Instagram แล้วหลงใหลในการเทรด ช่วงโควิดเธอตัดสินใจลาออกจากงานประจำไปเทรดเต็มเวลา ทั้งที่ยังไม่เคยทำกำไรได้ เธอมีเงินเก็บแค่ 7,000 ดอลลาร์ แต่กลับไปติดหนี้บัตรเครดิต 35,000 ดอลลาร์ เพราะใช้ซื้อ challenge สอบกองทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนต้องกลับไปทำงานประจำเพื่อเคลียร์หนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญคือ เมื่อเธอเริ่มกลับไปทำงานประจำ ชีวิตเริ่มมีbalance ขึ้น เธอจึงเทรดควบคู่กับงานประจำ ไม่กดดันให้ต้องเทรดเลี้ยงชีพอย่างเดียว เธอเริ่มเขียนแผนการเทรดที่ชัดเจน เช็คทุกออเดอร์ก่อนเข้า เน้นจดบันทึกการเทรดด้วย Tradzilla เพื่อดูพฤติกรรมที่ผิดซ้ำๆ กลยุทธ์ของเธอง่ายมาก เน้นดู Price Action กับ US 30 และทองคำ เทรดแค่วันละ 1-2 เทรด ถ้าเทรดแรกแพ้มักหยุดทันทีไม่ฝืนเทรดต่อ ที่สำคัญสุด เธอเลิกมองการเทรดเป็นการพนัน เริ่มใช้ Risk Management จริงจัง ขยายพอร์ตแบบค่อยเป็นค่อยไป ตอนนี้เธออายุแค่ 25 ปี เทรด Full Time ได้ทุน Prop Firm รวมกันมากกว่า 800,000 ดอลลาร์ เธอฝากถึงเทรดเดอร์ทุกคนว่า อย่าเทรดเพื่อความอยู่รอด แต่ให้เทรดด้วยความพร้อม ถ้าคุณชอบเรื่องราวแรงบันดาลใจในการเทรด กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ